อ้าวพี่น้องขึ้นมาผัดพากันเมื่อยอย่างๆบ่มีไผเอาเงินจักคนเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พักผ่อนก่อน <laughs> มาจะสิเมื่อ
ปะคุณก็บ่เอาเงินพี่น้อง
อ๋อ
สิท้าเอามื้ออื่นมื้อเดียว
ถ้าเอามือเดียวมันยังได้หลายพี่น้องเลย
หญ้าสองหญ้าก็เมื่อแหละ หญ้าสองหญ้าก็เมื่อแล้ว
ต้องมืออื่นก็จะเอาสิมาอีก
มันก็จะเลยบ่เอาเงินก็จะถ้าเอาตัวเดียวแล้วเนาะ พอใจเลย ก็อย่างเมื่อแล้ว ปวดกระบงตาเดี๋ยวหอดหา
หอยไข่ กูเรียกบางหนาแดงปะปาด
ได้แห้งวะ
ก็เอาอันยาที่เกิดใส่หอย
ข้าหนวดลงไปซองอันนี้ล่ะ ข้าหนวดลงไปซองเม็ดแล้วมันยังบ่ได้เห็นรู้สึกหูซายังเลย
ยายัง2 เม็ดนะ
ดีไข่ดีไอของเราน่ะ
โอ้ ที่ไข่ลาวที่แก้ไขวัดลาวนั้น แต่เก่าคือดีขยา
อือฮึ กินในซองเม็ดจังคือเก่า
กินเป็นสูตรโลเลย
ยัง
เขาเจ้าว่าไข่คู่มือเนี่ยกินเป็นสุดนะ
ยัง เขาอาบน้ำนี่เขาสะบั้นเลยนี่ หน้าแดงแห้งติป่ะ
อาบน้ำแดงแห้ง
อาบน้ำนี่คือสะบั้นเลยมันหนาวแห้งเลยนะมันหนาวนิดหน่อย
หนาวดืดๆอยู่ในบ่หนาวดืดๆแล้วคันไข่นะ
หนาวอยู่ในหัวใจบ่ เฉพาะหน้าอีพอจังแดงเนาะ ตอนไข่
คันไข่นั่นดืดๆๆทางในหนาวแบบว่าสั่นตึดๆๆนะพี่น้องไอ้ไข่นะไข่คู่มือเนี่ยมันเป็นไปตัวที่ สั่นตึดๆๆๆอยู่ใน
ซื้อเนื้อมาสดฮ้อนๆมาม่าเอามีอยู่ต้มมาม่าสด
ต้มมาม่าสด
ให้กินข้าวนี่ยังห้าคือเทนกันเลย
ใส่อัน ผักใส่หมี่สด
ดีใส่ไข่
สิไปเวบอกเกดำนะ มื้ออื่นก็ไปหาผู้ใหม่แทนมันบ่แล้วได้ทางนี้กัน มาทางนี้ไปทางนี้บ่แล้วทางนั้นก็ทางนั้นบ่แล้ว เกี่ยวเขาบ่แล้วจักถุงพี่น้องเอ้ยปีนี้
พากันฮุบกันขึ้นมานอนเทิงเบิดล่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ตารางมัน คันนอนอยู่นอกมันเป็นร้อนโพดคันนอนในมันอยู่ห้องแอร์เนาะ
สบายดีพี่น้องกินข้าวกับกล้วย
ส่วนพ่อใหญ่ไปซักยาพี่น้องเอ้ยแก่ลงไปห้องหมอพ่อใหญ่พามแก่ไปมาค่ำนี่
ครับคือบ้าน
แก่กันไป พ่อใหญ่พามกับพ่อใหญ่พามแก่น ไปหาหมอกันเบิดสองพากันแก่กันไป
จะไปสิเอาไผบ่
เฮ้ย
ไผกับพ่อไผพ่อมัน
โอ้
เฮายังดีแต่เฮาเบากินยาเบิด4 เม็ด 3เม็ดน่ะ
ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ลูกว่าลงไปลูกวะ
ไปสั่นก็สิได้ไปคือกัน
ว่าลงไปให้หน่อย
เบาแน่
เออ
พอก็นอนแล้วพี่น้องบ่
นอนเนาะ
นอนอ่างหลาง มีกล้วยเนี่ยมันติแม่
ไปละ
อ่อนแล้วมันนี่นะ
มันนี่ฮ้อน เมื่อวานนี้เดียวว่าหนาวมื้อเดียว
เขาซัก อีพ่อนะเขาซักให้เข็มหนึ่งพี่น้อง ท่านหมอเพิ่นจีบใส่เข็มหนึ่ง จั่งได้มีแฮง
คันบ่อันนี้ก็มื้ออื่นไปซักอีก
โอ้ มื้ออื่นไปซักอีก เฮาก็หลับ
มันบ่เซา มันเจ็บอยู่บ้าน
นวล
ไม่ยังกูบ่ทันได้กินคือเบิดแหละ
แล้วบ่ค่อยได้ซักดอกเจ็บปานใด มันก็
บ่
มีแต่กินยากินยาแล้วก็เซา
กินอะไรเอง
หากก็ซ้ำสิเซาก็ 2-3 มื้อ3 มื้อ 4มื้อพู้นแหละ
มึงยังบ่เอาแหละพอมันขอหายกล่องมึงออกมาได้
โอ้ย
เพื่อสิไป
เอามาเลยจ้ะ
เอาออกมาแล้วแม่กล่อง
เพื่อสิย่างได้ไปได้ว่าซั่นซะ
เอามีมาให้มา
ฮานะอีกข้าวจีก็ย่างก้อนหนึ่งฮานะ ขันอยากเอามากินกว่านะจับ
เคยเจ็บ
นี่เด้เลยนะ มันก็มีหมุนเบิดแล้วเนี่ย
เจ็บแต่ละเทื่อก็เป็นจั่งซั้นแหละ
ผมแค่ปากแล้วนะ
มันจั่งกรอบ
มันเห็ดบ่เป็น
นี่ก็แห้งแห้งเติบนี่แล้วว่าแห้งเติบแล้วเราก็สิรู้สึกในโตเราเอง
แล้วจั่งว่าแห้ง
มันรู้จัก
เอามา ปลา
อืม
จะมาก่อนเสียงไปตึกขวด
ผมว่าเป็นจีแข้ง
โอ้หน้างอๆเห็นหมูป่าเขาจี้เพิ่นมายิ้มโอ้ย ยื้อคือควายมิ้นเหี่ยวนี่โอ้ย
ปูลง นะจ๊ะ
จีแข้งแข็ง
กินละบาดลงเนี่ยเอามันของหัวเนี่ย
แม่ก็อยู่ทางบ้านก็ไก่เขามาฮุบไปเบิดฮุบไปเบิดไปเบิดคอนเลยพี่น้องไก่อยู่สวน เขาคือ
เขามาหลากไปจนเบิด
สิจอบเอาของเจ้าอีกนะแม่
มันได้กับประกอบบ่ประกอบ
หลายโพดที่ยายจะไปเถาะแพง
คือว่าจอบหลักอดีได้โพด ปีกายนี่ก็เสียจนยังเหลือไก่3แม่4 แม่
นักไปจำ
คันเอาเขามาบ้าน
บ่เลี้ยงเอาเขามาบ้านก็เสียอีกคือเก่าเลี้ยงที่ซักก็บ่สิเกิด
กินแบบ <coughs> กินแบบบ่เกรงใจกันเลยเนาะ
บอกว่า บอกว่าเอาไว้อยู่สวนหันคันเฮาเฝ้าเฮาอันนี้เฮาได้ไปคุมื้อก็แค่แน่ อันนี้ที่เขาก็รู้จักที่ว่าพ่อแม่มาพี่เบิด
ก็นวดเบิดคอกเลยบ่
เขาก็เอาสนัดตัวตีทางนั้น เขาก็เอากระสอบไปใส่เอาโลดแหล้ว
ให้มันเอาซะแม่เอ้ย
นั่นแหละก็ให้มันเอาหั้นแหละสิเฮ็ดจั่งใดแหละ
ให้มันกินซะ
เขาเอาของเอาเข็นไปนำ
มันได้เสียแหละ เสียคุปีปีกายนี่ก็จนเหลือไก่3โตวก็ซื้อมาใหม่อีกขอปั่นนำเขานำอันนั้นหั่น4-5โตวก็อั่นคอยเลี้ยงมาอีก
ตัวเขาส่วนว่าเราทำมัง
มันก็ได้หลายมันก็ได้หลายโต
เนาะ
ได้หลายโตอีกก็เสียอีกนี่
คนงานทำมื้ออื่นนี่ก็สิได้จู้เก่าล่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังบ่เอาเงิน เอาเงินก่อนแต่ยายผู้เดียวพี่น้องเมียตา ป้าคุณก็ยังบ่ทันเอาย่าก็บ่ทันเอาย่าก็บ่ทันเอา
หญ้าสองหญ้าเลยเนาะ
ย่าสองย่ายังบ่ทันเอา
กลับมาที่เขาเอาวะ
มาพี่ยายมาขอบบุญขอบคุณน่ะพี่เพิ่นแหน่ เพิ่นจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำให้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ถ้าบ่มีเพิ่น บ่มีเพิ่นนี่แม่น หนักหน่วงเลยครอบครัวเรานี่ มีแต่ผู้
มันมีแต่ผู้บ่แข็งแรงอ้วนพี่ซื่อๆ
จักมัน จั่งใดแหละ
ไปว่ามอง
แมงไม้
บ่
เพิ่นได้แค้นจ้ะนะพ่อ
เจ็บน้อยแห้ง มันเจ็บเลย
อ้ำคือบ่เห็นเหมียนซอ
เนี่ยคือเจ็บไหล่ลงมาพุ่นเลย
ตะกี้เจ็บของเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
มันเจ็บแลนบ่
เรียกมันพี่ไป
เจ็บแลนบ่
วันแรกแล้วเจ็บยับ
เก็บยับเก็บขอนไปหม่องนั่นหม่องนี่ มันขอนมันสิเช่าแหละ
ออกตักหาย
หมอใจว่าอีพ่อก็นั่งกำแขนอยู่ว่าอับว่าอับอยู่ว่าจ้ะใจออกมา
อืม มันจะถูกเจ็บบ่
และอาบน้ำหอมบ่จุคนนะบ่
เจ็บเหือ
<coughs> เฮาก็สิเอาน้ำหอมไปก่อยกันสิอาบมันทั่วกระโต
เจ็บแขน
บ่ทอข้าวเหม็นจักแนวล่างนะ
น้ำขี้เหม็นแล้วก็หมากอันน่ะคันมีหมากส้มป่อย
เอาไปกู ก็มีจะปล่อยกันในคันหมากกูนะ
เออ คือสิถิ่มป้าหมากส้มป่อย
จี้ถิ่มใส่ จี้ถิ่มใส่หันต้อยข้าวเหม็นลง
ฟังแต่ชื่อมันติส้มป่อย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อลูกเอ้ยให้บุญค้ำน้ำสู้แหละให้อยู่ดีมีแห้ง ให้สุขภาพเข้มแข็งแหละ ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าแหละให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขพร้อมด้วย ลูกเต้า
ครอบครัว
พร้อมด้วยครอบครัวลูกเต้าให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคน
เนี่ย
ทางการทางงานก็ให้รุ่งเรืองไปเรื่อยๆ
ว่าคือเปียกบ่ทงมัน
ไปทางใต้ก็มีแต่ผู้ช่วยเหลือไปทางเหนือก็มีแต่ผู้ช่วยสร้างเด้อสอง ภาคข้างเจ้าให้มีแต่เงินแต่คำแล้ว
มือต่อยไหม
นะให้อยู่ดีมีแห้งให้มันยืนมันยืนนะ
สาธุ
แม่ก็ให้พรบ่เป็นเบิดตอนนี้
โอ้ยบ่ดูไปหาอมปากทงเลยอีพ่อน่ะ
มันติดหลาย
โอ้ยก็มือบีบดีกว่า
หวานนะมึงกินกับเขาเลย
โอ้
ก็มันก็มักหวานเนาะ
อมบ่เอา คันปากเป็นหวัดบ่แห้งเจือมันจะแผ่ลงไป
เอามาปีดูอี
อืม
มือกูเปียกๆกูจะลูบออกมา เป็ด
ไอ้อีเอ้ยเจ้าอยากกินหวานกินหวานไรเด้อ
พอพอพอ
มันแห้งอันนั้นน่ะ
พอ
มีแต่คนเป็นหวัดเป็นเวิดน่ะ
มันรักไปเสือแล้วไข่พร้อมอีก
ยาดีไอ สีไฟลูกคุม
น้ำน้ำบ่นี่
ใช้น้ำสไป
อืม
น้ำกิน
น้ำกินบ่
น้ำกินบุตุ้ยอะนะ
แม่นซะบ่
แม่นบ่ กลัวแม่น้ำจะไปบ่
อ้ายพอเรากินเป็นเรากล้วยไปกินกับมันนะ
สิมาอมจักเถื่อเด้อ
มันยังดอกแม่มันเมื่อแล้วก็แก่เมื่อแต่พี่ก็ได้ไกลนะเมื่อเลี้ยงใหม่
เออกระแบ่งเอา
อ๋อถามแม่
มิตรซัน หาเอาแก๊สมาเมียนแบบนี้
ลูกมันก็ท่าปลายเลย
คะแนน บัวละเห็ดห้าเห็ด
โอ้ย
อันนั้นมัน
เลี้ยง ถนอมมันอยู่ดอกเลี้ยงหลายๆแล้วก็โมก็ไปรักเอา
เฮาเชื่ออยู่ เฮาเห็นจะเลี้ยงไก่น่ะ ขี้ควายมันก็บ่ขี้เดียด เลี้ยงนี่คือเลี้ยงคนนี่จะเลี้ยงจิ๊ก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 จังมันยังเฮาสิว่าไก่เอ้ยมึงอยู่แต่ไก่
เอาไก่แล้ว ของเฮาเลี้ยงเฮาก็ฮักคือกัน
แซ่บบ่พ่อ กินกล้วยกับอันนมหั่นน่ะ
โอ้หอม
ข้าวจียากินแหละ
โอ้ย
เออหมดแล้ว
สิถ้าไปตัวที่ก็อันนั้นหมดนะ
เอาพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ลาคลิปไปส่ำนี้แหละพี่น้อง
พอเฮาบ่มีหยังเฮาบ่เป็น
หามาขาเมียนเด้อ
สิกิน
พยาธิหยัง
พี่พ่อนะ
เรื่องคนลูก
ได้กินของบอกของหวานได้กินด้วยด้วยคุณน่ะมักมักกินบ่ได้
ซื้อกล้วยมากิน
มีแต่รอและอีพ่อก็เขายังเอาซิตะเลดเพิ่นไปกวดเด้มื้อใดเขาบอกสาวลงมานะพ่อ
มัก บ่มันก็บ่ได้พิษได้จูน่ะ
เขาเอาอันน้ำลายขึ้นไปกวดเราไอหั่นเด้พี่น้อง ไปกวดอยู่เมืองได้นะ
เขาสั่งยามากเขาเอามายายให้
ยาเขายาเขาให้ฟรี
เขายังแบ่งอยู่บ้านเลยไม่ชอบว่ะ
คันนั้นคันเป็นวัณโรคคันเขามีโครงการเขา
โลก เขาเท่าเลยเขาไปสวน
ยาฟรี
อืม
บ้านน้อยจะชูเรื่องชูเพื่อนมันเหรอ
เจ้าก็คันเป็นวัณโรคก็กินยาแล้วรอผลตรวจออกมายังบ่แน่ใจพี่น้อง
แล้วพออะไรเขาแล้ว
อืม
เออ
ยาโครงการแหละ
เอาส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องกินยาโครงการรอต่อไป
อืม
คู่ชายนะ